เอาละครับท่านข้าวชาวใต้โยนไปแล้วแต่เปิดที่เมื่อไรแต่ว่าแต่ละจังหวัดนะครับคึกคักกันทุกจังหวัดเลยนะครับนะผู้มาใช้สิทธิ์กันสำหรับการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในครั้งนี้เริ่มที่สุราษฎร์ธานีครับผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ออกตรวจเยี่ยมหน่วยเลือกตั้งในพื้นที่ทั่วทั้งจังหวัดและก็มอบหมายรองผู้ว่าราชการจังหวัดออกตรวจเยี่ยมด้วยเช่นกันนะครับ โดยจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยมีเขตเลือกตั้ง7เขตนะครับมีผู้สมัครทั้งเม็ดเนี่ยมีผู้มีสิทธิ์ทั้งเม็ดเนี่ย830,338 คนนะครับในการนี้ผู้ว่าเองก็เชิญชวนผู้มาสิทธิ์เนี่ยออกมาใช้สิทธิ์ให้มากที่สุดก็ออกมาหมานะครับนายกมาได้แต่ว่านะ
อืม
ก็ผู้ว่าตั้งเป้าไว้ว่าไม่ต่ำกว่า80%นะครับพร้อมกันนี้ผู้ว่าก็ออกตรวจเยี่ยมในพื้นที่ต่างๆแต่ว่าเก็บไปหลายแห่งเลยไม่ว่าจะเป็นที่รัชภัฏไปที่วัดโพนิมิตรไปที่วัดท่าไทรนะแกก็ไปตรวจเยี่ยมแกบอกหน่วยเลือกตั้งเรียบร้อยดีครับ
ค่ะโดยบรรยากาศการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไปแรกแต่วานี้นะคะหน่วยเลือกตั้งที่24ตำบลบ้านนาซาดอำเภอบ้านนาซาดจังหวัดสุราษฎร์ธานีข้องเขตเลือกตั้งที่3เพราะว่าคึกคักกันอย่างแรงค่ะแล้วก็นี่ค่ะมีคุณยายเห็นไหมคุณยายส้มไม้กันเมืองแก80 ปีแล้วนะแต่ว่าแกก็ยังออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งค่ะซึ่งก็มีการอำนวยความสะดวกให้กับผู้สูงอายุนะคะจะได้ออกมาใช้สิทธิ์กันอย่างสะดวกเลยคุณยายแก้งนะ80แล้วก็ยังมาเลือกนั่นไม่รู้แกเลือกเบอร์ไรนะ
อืม อืม อืมนะครับอ่ะ คนที่8ก็ต้องไปเลือก8ที่ก็ต้องไปเลือกนะครับ
ค่ะ